มาต่อกันที่เครือข่ายแรงงานกันบ้างที่ทวงสัญญากับรัฐบาลว่าค่าแรงขั้นต่ำ 492 บาทอยู่ไหนหาเสียงมาตั้งนานแล้วยังไม่เห็นวี่แววเลยขณะที่ทางนายจ้างบอกว่าถ้าเกิดจะปรับขึ้นค่าแรงจริงๆเนี่ยปรับได้แค่ประมาณ 3-5% เท่านั้นครับ นายสาวิตแก้วหวานประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยระบุว่าหลังสงกรานต์นี้จะเข้าไปทวงถามความคืบหน้าการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำวันละ 492 บาทจากรัฐมนตรีแรงงานอีกครั้ง หลังยื่นข้อเสนอมาได้ 4 เดือนแล้ว คุณสาวิตยืนยันว่าข้อเรียกร้องนี้ไม่ได้สูงเกินไปเพราะถ้าเกิดคำนวณจากค่าใช้จ่ายรายวันค่าอาหารค่าเดินทางในปัจจุบัน 1 ครอบครัวจะต้องได้ค่าจ้างวันละ 712 บาทด้วยซ้ำ และที่ผ่านมารัฐไม่ได้ขึ้นค่าแรงมานานกว่า 2 ปีแล้วตั้งแต่เกิดโควิด -19 ทั้งที่เคยหาเสียงเอาไว้ว่าจะขึ้นค่าจ้างอย่างน้อยวันละ 425 บาทแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ดำเนินการ ทางนี้อยากให้รัฐเร่งจัดทำโครงสร้างค่าจ้างขั้นต่ำให้ชัดเจนกว่านี้ไปฟังเสียงครับ
ค่าจ้างขั้นต่ำนี่เป็นค่าจ้างแรกเข้า สมมติเข้าสู่ระบบเข้ามาแล้วก็จะมีการปรับค่าจ้างทุกปีพูดง่ายๆปีละ 3% ตามอัตราเงินเฟ้อหรือแบบไหนก็แล้วแต่ เพื่อที่ได้คนไม่ต้องมาย่ำที่อยู่กับ ค่าจ้างขั้นต่ำต้องรอค่าจ้างขั้นต่ำเพราะว่าถ้ามันเป็นโครงสร้างค่าจ้างนี่คนงานสามารถวางแผนอนาคตได้
ดูลูกจ้างไปแล้วมาดูฝั่งนายจ้างกันบ้างนะครับนายชัยชาญเจริญสุขประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยบอกว่ารับได้ครับหากขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำให้สอดคล้องกับค่าครองชีพในปัจจุบันแต่ควรปรับขึ้นแค่ 3-5% เท่านั้น ขณะที่นายวิชัยอัศรัตกร รองประธานกรรมการหอการค้าไทยมองว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ควรขึ้นค่าแรงเพราะผู้ประกอบการมีต้นทุนที่สูงขึ้นอยู่แล้วและจะต้องพิจารณาตามค่าครองชีพของแต่ละจังหวัดด้วยครับ